นี้เปิดตัวในฐานะพรีเซนเตอร์เลยของ
ไดอาน่าเนาะ
ครับ
DYNAEverydayCollagen เป็นไงบ้างฮะ
ก็อันดับแรกเลยก็ต้องดีใจมากๆครับ แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทางไดน่านะครับที่เลือกออฟกับการเป็นพรีเซนเตอร์ในวันนี้นะครับผมก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับมาตรฐานจากเกาหลีครับเราก็เลยรู้สึกว่า
อืม
รับได้มั่นใจจะไม่ได้เป็นเรื่องเป็นราวแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วพอได้มาเป็นจริงๆก็รู้สึกว่าเอ้ยของเขาดีนะแล้วก็บวกกับของเขามีสองเขาเรียกว่า
อ่า อ่า สองสีเออ
สองสีด้วยกันครับก็เลยเป็นออฟกับกันพอดีครับ
ค่ะของเราสีอะไรคะ
ของพี่ออฟ
ของผมเป็นสีชมพู
ยังไงคะของเราดียังไง
สีชมพูก็เป็น รักษาผิวพรรณไม่ใช่รักษาผิวพรรณช่วยทำให้ผิวพรรณเนี่ยผ่องใสขึ้นกระจ่างใสขึ้นอะไรแบบนี้ครับ
เออ เออ ค่ะอ่ะของ
ครับของกันก็เป็น
ของพี่การ
DYNAEverydayCollagen Plus นะครับสีม่วงครับของกันก็คือจะดูแลเรื่องสายตาด้วยก็ถ้ากินคู่กันก็จะเป็นทั้งผิวดีด้วยแล้วก็สายตาดีด้วยเพราะว่าเออเชื่อว่าวัยรุ่นแบบว่าสมัยนี้ทุกคนอะไรเงี้ยติดมือถืออยู่หน้าคอมทุกอย่างทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นพี่ๆที่ต้องทำงานอยู่ในบริษัทอะไรเงี้ยก็ช่วยกินนี้ด้วยช่วยได้ครับที่จะบำรุงสายตาด้วยครับ
อืม อย่างตัวเราเองบอกว่าติดมากๆเพราะว่าทำงานกันหนักด้วย
กันติด ใช่ก็ทำงานหนักด้วยแล้วก็มือถือเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งคือตอนเช้าอย่างแรกที่หยิบก็คือมือถือขึ้นมาเล่น
ปัจจัยที่ 5
ขึ้นมาเล่นดูนู่นดูนี่เข้าแอปอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
เออ เออต้องกินทุกวันไหมคะ
ก็กินทุกวันครับอย่างละซองครับก็ทั้ง
เออ ค่
ครับผม
สีชมพูแล้วก็สีม่วงครับ
ะ เอออ่ะ
อืม
ทานง่ายด้วย ใช่ครับ
ฉีกปุ๊บกินปั๊บ
เออ
ครับผมอันนี้คือแบบสโลแกนง่ายๆเลยครับผมไม่ต้องพึ่งน้ำ
เออถ่าย โฆษณาไปนานแล้วเนาะแสดงว่าได้ลองชิม
ใช่ครับ
สัมผัส
ตั้งแต่ตอนนู้นแล้ว
อืมใช่
ครับชิมแล้วครับ
มันเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างกับตัวเรา
ก็ถ้าทานไปเรื่อยๆเนี่ยในช่วงอาทิตย์แรกเนี่ยมันจะเริ่มเห็นผลจริงๆสำหรับออฟนะ
อืม
น่าจะประมาณวันที่7วันที่8อะไรแบบเนี้ยครับคือผิวก็จะแบบดีขึ้นผิวหน้าก็จะไม่แห้งนะครับผมแต่งหน้าเนี่ยแป้งก็จะไม่หลุดล่อนออกมา
อ่า เออ
<laughs> เพราะว่าปกติตื่นเช้าที่ไรเนี่ยโอ้โหพ่อคุณเอ้ยแป้งไม่เกาะหน้าครับผมแต่ว่าตอนนี้โอเคละดีขึ้นแล้วครับ
แป้งติดแป้งติด เออ เออ ค่ะตัวการเห็นผลยังไงบ้าง
พี่การ
ของกันก็ถ้าสมมติว่ากันเน่ยเป็นคนเวลาอย่างเช่นเราไปถ่ายโฆษณาหรือถ่ายอะไรอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกว่าเวลาเราเจอแสงเยอะๆมันจะมีบ้างที่แบบเวลาตาเราล้าเราจะแบบโอ๊ยมันแบบไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยแต่เราพอเรากิน DYNAEverydayCollagen Plus ไปทุกวันเนี่ยกันว่ามันเป็นตัวช่วยที่ทำให้แบบว่าตาเราแบบมันแข็งแรงขึ้นช่วยบำรุงสายตา
ค่ะ
สมมติเราเจอแสงเยอะมันอาจจะทำให้สายตาเราเสียได้ ถ้าเราเจอเยอะมากแต่เนี้ยอาจจะไปช่วยให้
อืม อืม
เขาเรียกว่าบำรุงให้มันแบบ
บำรุง
เออ
ดีขึ้นมา
สุขภาพดีใช่ครับ
ค่ะดีขนาดนี้หาซื้อได้ที่ไหนคะ
โอ้โหเยอะมากเลยครับมีทั้ง
เอออ่ะขายของเร็วค่ะ
ครับ
อีฟแอนด์บอยนะครับวัตสันนะครับบิวเทรียมนะครับแล้วก็ร้านค้าชั้นนำเยอะแยะมากมายเลยครับ
ช่วงเวลานี้ เออ เออ ค่ะ
ใช่ครับไปหยิบได้เลยครับ
โอเคอ่ะวันนี้เนาะเป็นวันถือว่าเป็นวันครบรอบของบ้าน
ครบรอบ
ครับ
แฟนคลับเรา
อืมใช่
5 ปีบ้านแฟนคลับ
กี่ปีกี่ปี
5 ปี
5 ปีแล้วครับ
5 ปีเป็นไงบ้างฮะเขายังอยู่ตรงนี้กับพวกเรา
5 ขวบเนี่ยก็เหมือนประมาณเด็กอนุบาล2อนุบาล3อะไรเงี้ยครับผมกำลังแบบขบเพาะอะไรเงี้ย
ถูกพอ
เออ
อย่ารอ
เยอะผมบอก
ก็
ใช้คำ
โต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 ขึ้นมาหน่อย
เออ
ก็อยู่กันไปนานๆครับผมอยู่กันไปเรื่อยๆแบบนี้ครับแล้วก็
อืม เออ
หวังว่าจะมีผลงานที่ดีแล้วก็รอให้เขา support ต่อไปแบบนี้ตลอดไปแล้วกันครับเรื่อยๆแล้วกันไม่ใช่คำว่าตลอดไป
เออ เออ <laughs> เออจะมีจัดกิจกรรมจัดโปรเจกต์อะไรให้แบบแฟนคลับบ้างไหมฮะ
ก็เดี๋ยวถ้าสมมุติว่าทุกอย่างมันสู่ขั้นตอนปกติเนี่ยสถานการณ์ปกติรับรองได้เจอแน่นอนครับเพราะว่า
อืม เออ
ตอนนี้เนี่ยเหมือนเราได้เจอกันจริงก็จริงแต่ว่าเราจะไม่ได้อยู่ใกล้กัน
อืมอืมอืมแสดงว่าเริ่มมีวางแผนคุยกันบ้างละเออ
เริ่ม plan แล้วใช่ครับเริ่มคุยกัน
เออกันยังไงอยากให้มันเป็นแบบไหนเอ่ยรูปแบบถ้ามีโอกาสได้จัดอะไรแบบเนี้ย
ครับ หมายถึงว่ารูปแบบงานเนาะ กันก็ยังไม่รู้ว่าจะได้แบบว่าเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าสมมุติว่าจัดก็คงน่าจะมีแปลกใหม่กว่าทุกครั้งอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราไม่ได้เจอกันนานด้วยก็คิดถึงแฟนๆก็พูดถึงเรื่อง5ปีดีกว่าเพราะว่ากันจะบอกว่าเบบีเป็นด้อมที่น่ารักมากๆนะครับก็คอยแบบว่า support เราสองคนตลอดอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นแล้วก็มีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่แบบว่าเอ็นดูเราสองคนมากๆครับ
เออเขามีอะไรพิเศษให้เราไหมคะปีนี้นอกจากแท็กเมื่อเช้านี้แล้ว
ม
อ๋อก็มีส่งของขวัญมาครับส่ง
ี ส่ง ของขวัญมาให้ครับ
อะไรมาหลายๆอย่างครับแต่ละคนก็รวมๆกันมาส่งอะไรเงี้ยครับก็ดีใจมากๆที่ได้รับตรงนั้นมันก็เหมือนกำลังใจของเราที่เวลาเราทำงานมาเหนื่อยๆเนี่ยแล้วเราได้รับแรงสนับสนุนที่ดีแล้วก็เหมือนเราทำงานแล้วเราเหนื่อยมาเงี้ยครับมันก็เหมือนแบบทำให้เราแบบผ่อนคลายได้อ่านแล้วรู้สึกหายเหนื่อยได้อะไรเงี้ยครับ
อ่า อืม อืม อืมอืมก็จะอยู่กับเขาไปแบบนี้เนาะนานๆเนาะพวกเรา
ครับ เรื่อยๆครับ
อยู่เถอะอย่าเพิ่งไปเด็กใหม่มันมาเยอะ
เออนี่น้อยใจหรือเปล่านะ
นะขอร้อง ไม่ได้น้อยใจเลยรู้ตัว
เออแต่เธอก็เป็นอีกหนึ่งตำนานไงเออแต่เธอก็เป็นอีกหนึ่งตำนานไงของคู่จิ้นเนี่ย
เนาะเป็นแบบ คู่จิ้นสายวายออฟกัน
ถ้าพูดถึงคู่จิ้นในตำนานก็คือต้องเธอสองคนแล้วนะ
ก็ 5 ปีแล้วอะเนาะ
ครับ
เออแก่มะ
ก็นานอยู่ครับแก
ไม่แก่เรามีตัวช่วย
ใช
เพราะอะไรเราทาน
่ อะ
ทานอะไร
DYNAEverydayCollagen ครับ
อันนี้เห็นไหม
เออ
แก่คือเรื่องอายุครับ
เออ เออ
เออ
แต่ใบหน้ามาพิสูจน์กันเอง
ใช
นี่ไง
่
ยังไงพี่ออฟพี่การแบบ5
เออ
ปีแล้วแต่ที่เราแบบเดินทางอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยเป็นคู่จิ้นคู่แบบคู่ออฟกันของเรา
ก็นานนะถือว่านานเลยอ่ะก็ทำงานกันมาเรื่อยๆแล้วก็ปีนี้ก็ยังมีซีรีส์เล่นด้วยกันอีกเนี่ยก็ถือว่าเราก็
นาน อย่างต่อเนื่อง
ดี
แต่ก็โชคดีครับที่เราทำงานกันแล้วเราไม่เคยมีปัญหากัน
ค่ะ
มันก็เลยทำให้เราทำงานกันได้ง่ายแล้วก็รู้สึกว่าเข้าขากันอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเราเหมือนเป็นคนอันนี้โอเคไหมเราปรึกษากันก่อนเฮ้ยอย่างนี้
อืม เออ อืมอืม
ไม่โอเคเขาก็บอกว่างั้นเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ไหมอย่างสมมุติเขาไม่โอเคเราก็บอกว่าเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ไหมอะไรเงี้ยมันจะง่ายต่อการทำงานครับแล้วเราผู้ใหญ่กันแล้วด้วยโตกันแล้วมันคุยกันไปคุยกันมามันง่ายง่ายง่ายที่สุดอ่ะ
อืมอืม
ทำทุกอย่างให้มันง่ายที่สุดครับ
ค่ะอ่ะเห็นว่ามีข่าวดีเร็วๆนี้ว่า ทฤษฎีจีบเธอจะได้ไปฉายที่
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นอ่ะไหนเล่าสิ
ใช่
ก็ถือว่าเป็น อะไรใหม่ๆที่แบบว่าซีรีส์เราสองคนได้ไปฉายที่ญี่ปุ่นเพราะว่า
อืม
เออ
ก่อนหน้านี้เราก็รู้มีมาบ้างมีแฟนญี่ปุ่นอะไรเงี้ยแต่ครั้งนี้ก็รู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปมากๆเพราะว่าก็มี
อือหือ
อืม
ซีรีส์แบบว่าของที่ค่ายไปฉายที่ญี่ปุ่นบางเรื่องแล้วด้วยอะไรเงี้ยเมื่อก่อนที่ตึกเราอ่ะจะที่แบบแม่บ้านที่เป็นแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นอะไร
อ่า
อืม
เงี้ยเขาจะมาเดินตลาดแถวตึกเยอะมากเมื่อก่อนก็ยังไม่ค่อยเห็นแต่เดี๋ยวนี้เห็นเริ่มเห็นว่าขึ้นมาบนชั้น30มาซื้อของเป็นคนญี่ปุ่นเป็นผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขอถ่ายรูปอะไรเงี้ย
หรอ เออ เออ
ซึ่งเราไม่เคยแบบเจอมาก่อนแล้วก็แบบดีใจมากๆที่เราแบบได้แฟนๆแบบว่าเป็นชาวญี่ปุ่นแบบน่ารักแล้วเขาก็ขอบคุณเป็นภาษาญี่ปุ่นอะไรเงี้ยน่ารักมากครับ
อืม อ่า เออเปิดตลาดใหม่เนาะถือว่าเปิดตลาดใหม่เออเออ
อืม ดีแล้วดีแล้วดีแล้วครับดีแล้วอยากกินกิม <laughs> อยากกินปลาดิบครับผม
เออเกือบแล้วเกือบกิมแล้วเกือบกิม
<laughs> เกือบกิมจิละ อยากกินเออปลาดิบ
เออ
อย่างนี้มันต้องมีไปเรียนอะไรเพิ่มเติมภาษาหรืออะไรเงี้ยเผื่อเราจะได้แบบไปที่นู่นญี่ปุ่น
อืม
ญี่ปุ่นเหรอครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้เริ่มที่จะเรียนญี่ปุ่นอะไรครับแต่ว่าเราเป็นคนชอบประเทศญี่ปุ่นอยู่แล้วครับ
อะไรเงี้ย
อืม
ก็เรียนรู้มาบ้างกับภาษาเล็กๆน้อยๆแต่ตอนนี้เริ่มเรียนภาษาจีนครับผมก็
อ่า
ค่อยๆไปเนาะไม่ง่ายเลยใช่ครับไม่ง่ายเลยจริง
เออ เออเริ่มถึง skill ขั้นไหนละ
ๆตอนนี้
คุณเออการเรียนภาษาจีน
<laughs> แค่การออกเสียง21เสียงให้ได้ก่อนครับผมอันดับแรกเลยเพราะว่าจีนเนี่ยง่ายๆเลยจำแค่21ให้ได้ก่อนแล้วมันจะไปต่อยอดได้ง่ายครับ
เออ อืมกันด้วยไหมฮะ
มีการเรียนแล้วมั้ง
คลาสแรกไม่ได้เข้าครับเพราะว่าทำงาน
<laughs>
นี่ปฏิเสธเลยนะเออ
อันนี้เมื่อพูดเรื่องจริงเพราะว่ายุ้ยซังบอกว่าถ้ามาทันทำไมวันนั้นกันถ่ายซีรีส์แล้วมามีเรียนจีนพอดีแต่กันบอกว่าไม่น่าทันแน่เลยครับเพราะยังเหลือซีนตอนมืดๆเย็นๆอีกอะไรอย่างเงี้
เออ เออ อืมอืม
อืม
ยปะปีก็ไปเรียนก่อนอะไรเงี้ย
ใช่
เออ
แต่เดี๋ยวคลาสหน้าตามเข้าไปนะครับ
ครับ ครับ
<laughs> แต่ตามแน่นอนเนอะ
ใช่ครับ
อืม
คันหน้าไม่มีถ่ายซีรีส์แล้วเนาะ
ก็เดี๋ยวต้องดูวันก่อนว่าตรงกับว่าต้องให้ยุ้ยซังดูครับ
เดี๋ยวให้เขาเลื่อนไปในวันที่เราไม่ได้ถ่ายทำบ้างเนอะ
ใช่ ครับ
อืม
เออเธอมีเตรียมยากไหมล่ะได้มีอธิบายสอนอะไรเขาบ้าง
พูดกันในห้องเมื่อกี้
ยากเมื่อกี้ยังพูดแต่งหน้าเขายังเล่าให้กันฟังอยู่เลยว่าออกอีกอะไร
ยังไง
เออ
ที่แบบปีพูดอะ
มันต้องแบบมีหยู
อยู่
ก็คือ
เออเยอะ
เสียงปากเปิดมันต้องเป็นแบบนั้นเออ
เสียงต้องออกมาจากในลำคอ
เออ
หยู
อ่า
อะไรเงี้ยครับผมมัน
แปลว่าอะไรคำนี้
หยูมันเป็นเสียงที่เป็นเสียงเบื้องต้นใน21เสียงครับ
ใช่ที่เราต้องแบบไอ้นี่ให้ได้ก่อน
อ๋อ เราต้อง
ใช่ครับ
เปล่งออกมาให้ได้เออ
ไม่ง่ายไม่ง่ายเพราะว่าถ้าสมมุติว่าหยูกับหยู
มันไม่ง่าย อืม เออ
คนละความหมายเลย
เออ
เออแบบจากแม่เปลี่ยนเป็นม้าได้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่าเธอห้ามถอดใจนะเพราะหลายๆคนเรียนจีนแล้วเขาจะถอดใจแบบเลิกเรียนอะไรอย่างเงี้ย
พยายามไม่ถอดใจครับผมเพราะว่าเราก็มีเชื้อสายด้วยไงเชื้อสายเราก็แบบ
อืม
แต่เราเป็นอีกสำเนียงหนึ่งไงเราเต็งอะไรเงี้ยมันคนละอันไงฉันก็เป็นฉันก็เป็น
เออเราคือแบบ เราแบบมาจาก
มันคนละบ้านน่ะเออ
แต้จิ๋วอะอาม่าล่องเรือมาจากแต้จิ๋วอะ
เราโล้เรือเธอใช่ไหม
ใช่มันก็คงแบบไม่รู้ว่าเราจะไปอยู่จีนตรง
โอเค
อ่า
เหนือหรือว่าไปอยู่จีนตรงใต้อะไรเงี้ยจะพยายามให้อยู่ตรงกลางให้ได้ครับ
โอเค เออ อ่าโอเคขอบคุณนะคะขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ